ทำไมคนต้องการเงิน 5,000 บาท มันเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทย วันนี้ผมมีคำตอบ ผมได้ไปศึกษาทฤษฎีความต้องการของมนุษย์ของมาสโล มาสโลบอกว่าความต้องการของมนุษย์มีอยู่ 5 ขั้นตอน 1. ความต้องการในด้านของกายภาพ 2. ความต้องการเรื่องของความมั่นคงความปลอดภัย 3. ความต้องการเรื่องความรัก และความเป็นเจ้าของ 4. ต้องการความมีชื่อเสียง ความมีเกียรติยศและความภาคภูมิใจ และ 5. สุดท้าย ความสมบูรณ์ของชีวิต 1. ความต้องการเรื่องของกายภาพ เป็นความต้องการที่มนุษย์ต้องการความอยู่รอด ถ้าไม่ได้ความต้องการนี้ เรื่องของการตอบสนองของร่างกายก็จะไม่เกิดขึ้น มนุษย์ต้องการเรื่องอาหาร ต้องการเรื่องเงิน ต้องการอาหาร ต้องการเงิน เพื่อจะไปซื้ออาหาร ต้องการเงินเพื่อเป็นเงินเป็นปัจจัย4ที่จะไปสร้างให้ครอบครัวมีความสุข และมีทางด้านของกายภาพให้เกิดขึ้นได้ 2. เรื่องของความมั่นคงเรื่องความปลอดภัย เมื่อทำงานไปแล้ว ทุกคนจะต้องมีความปลอดภัย ทุกคนต้องการเรื่องความปลอดภัยในการทำงาน ทำงานไปแล้ว ต้องไม่ถูกเลิกจ้าง ทำงานไปแล้ว หัวหน้างานให้การประเมินผลอย่างดี ทำงานไปแล้วไม่ถูกกีดกัน ไม่ถูกการกลั่นแกล้ง นั่นคือความต้องการอันที่2หรือความต้องการความมั่นคงและความปลอดภัย 3. ความต้องการเรื่องความรักและความเป็นเจ้าของ ความต้องการนี้จะเกิดระดับความรุนแรง เกิดสมัยเมื่อตอนเราเด็กๆ ยกตัวอย่างเช่น ครอบครัวครอบครัวหนึ่ง เกิดมาแล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่ให้ความรัก เด็กคนนั้นต้องการเรื่องความรัก ต้องการความสัมพันธ์ในครอบครัว เพราะนั้นความต้องการตรงนี้ทุกคนมีหมดทุกๆสังคม ทุกคนต้องการในเรื่องของความรัก ความเป็นเจ้าของ เพราะนั้นผมขอย้ำความต้องการที่3นี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มนุษย์ต้องการอย่างมาก 4. ความต้องการในเรื่องของให้ผู้อื่นมาเคารพเรา สมมุติผมเป็นหัวหน้างาน ผมปฏิบัติงานที่ดี ปฏิบัติงานเสร็จแล้วทำอย่างถูกต้อง ผมต้องการให้ความเคารพ ผมเคยบอกทุกคนเสมอว่า ทุกคนต้องเคารพซึ่งกันและกัน นั่นเขาเรียกว่า respect for individual เคารพในความเป็นปัจเจกชน ดังนั้น การเคารพ การได้รับเกียรติจากผู้อื่น มนุษย์ทุกคนต้องการเสมอ และสุดท้าย 5. ความต้องการให้ความสมบูรณ์ของชีวิตประสบความสำเร็จ ความต้องการนี้เป็นความต้องการจากความสำเร็จอะไร เราทำจากทุกสิ่งทุกอย่าง ทำจากประสบการณ์เรา ทำจากความเหมาะสม ทำจากความสามารถ เช่น ปัจจุบัน คุณหมอมีความรู้ คุณหมอไปอยู่ในโรงพยาบาล อยากจะรักษาคนไข้โควิดให้หาย คุณหมอมีความรู้ คุณหมอได้คิดค้นเรื่องของไวรัสที่จะฆ่าโควิดให้หมดไปตรงนี้ให้ได้ นั่นคือสุดท้าย ความต้องการที่บอกว่ามนุษย์ต้องการไปถึงจุดสุดท้ายของชีวิตเรื่องของความสำเร็จ และในช่วงวิกฤตนี้ ผมอยากให้ทุกคนแบ่งปันความรักซึ่งกันและกัน เพื่อจะผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อมีเวลาผมอัปเดตคลิปดีๆ คุณจะได้ไม่พลาด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมขอฝากคมคมวันนี้ หาหัวใจให้เจอ ก็เป็นสุข ขอบคุณครับ